อาหารที่ช่วยควบคุมความหิวและดูแลรูปร่างเราไปด้วยกันได้มีนะครับ คือผมอยากจะเอามาแนะนำให้สำหรับคลิปพิเศษคลิปนี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คืออาหารที่มีโปรตีนนั่นเองนะครับ จริงๆได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ ไข่ข้าวโอ๊ตหรือแม้กระทั่งผักบางชนิดที่มีโปรตีนสูงๆอย่างเงี้ยครับเรากินได้เลยนะเพราะผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเราได้รับโปรตีนที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มสบายท้องมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เราไม่หิวบ่อย และดูแลรูปร่างเราได้ด้วยระบบเผาผลาญเราก็จะดีด้วยโอเคไหมครับอย่างที่สองเลยครับก็คือจะเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงไฟเบอร์สูงแน่นอนครับจะมาในรูปแบบของผักผลไม้แน่นอนเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลรูปร่างเราอาจจะมีการลดแป้งลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในเมื่อเราลดอะไรบางอย่างออกเราก็อาจจะมีการเติมอะไรบางอย่างเข้าเพื่อให้ร่างกายเราไม่หิวหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่อิ่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วการที่เรากินผักกินผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงๆเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากเพราะมันทำให้เราอิ่มหนำสำราญได้ค่อนข้างนานและที่สำคัญก็คือมันดูแลสุขภาพและรูปร่างเราไปในตัวด้วยอย่างสุดท้ายครับก็คือจะเป็นเครื่องดื่มตระกูลที่เรียกว่าเครื่องดื่มคาเฟอีนนะครับอย่างเช่นกาแฟชาเขียวอะไรแบบนี้นะครับมันช่วยคุมหิวได้เช่นเดียวกันนะแต่ผมขออนุญาตดอกจันไว้นิดนึงนะครับสำหรับเครื่องดื่มคาเฟอีนเนี่ยก็คือ ดื่มเพื่อคุมความหิวได้แหละแต่เราอย่ากินเยอะนะอันนี้จริงๆ <laughs> เพราะบางคนแบบว่าไม่ใช่แบบเปลี่ยนแบบมากินกาแฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยเกือบทั้งวันเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับมันอาจจะมีผลในเรื่องของการนอนหลับหรืออะไรอย่างนี้ด้วยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูรับรองว่าจะ เขาเรียกว่าอิ่มหนำสำราญสบายท้องแล้วก็มีรูปร่างที่ดีด้วยโอเคไหมครับ